สวัสดีครับ พบกับผมชีวะนะครับผมกับเกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พอดีผมเห็น Lucky Draw เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานเนี่ยจริงๆเห็นแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่า เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกันนะฮะ จะลองเปิดแค่ สัก 5-6 ครั้งดูนะฮะแต่ว่าสนใจก็คือตัวละครนาโอมิเนี่ยแต่ว่าปืนนี่จริงผมก็เฉยๆนะ เพราะว่า skin ของไอตัว QQ9 เนี่ยมันก็ มีหลายเวอร์ชันแล้วสำหรับ ที่เป็น skin Legend นะฮะ สนใจแค่ตัวละครนะ จริงๆผมก็มีนาโอมิแล้วแหละ <laughs> ตัวที่เป็นตัว ไหนล่ะตัวนี้ เวอร์ชันปกติว่าตัวปกตินี่สวยกว่าตัวนี้ Lucky Draw อีกนะ แต่ว่าก็โอเคเดี๋ยวลองดูสัก5ครั้งนะคือถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะเกลือหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองเปิดกันเลย อ่ะเริ่มต้นครั้งแรกครับกับ20 CP ไป ปึ๊บ เกลือชิบหายระเบิด แฟต อ่ะครั้งที่2 45 CP ครับไป เกลือไหม ได้สิได้ โถ่เอ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะ90 CP ครับ ครั้งที่3ผมว่าเกลือแน่เลย คือถ้ามันจะมาเนี่ยมันก็มาแบบสัก 5-6 ครั้งนี่ก็น่าจะมาแล้วคือถ้าไม่มาเนี่ยก็คงจะเป็นครั้งที่9นู่นนะครับคือถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่เอานะฮะ คือจะ ใครที่มีแบบว่า CP แบบ ไม่มากนักนี่ผมว่าลองเปิดสัก5ครั้งนี่ก็โอเคนะคือถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา <laughs> ประมาณนั้น คือถ้าหลุดไปนั้นหลุดไปมากกว่านั้นคือมันจะไปโผล่ครั้งที่9เลยนะเท่าที่เปิดมาพวกตัวละครเนี่ย มาสิ What the fuck อ่ะอีกสักครั้งครับ โอเค อะไรวะเนี่ย ว่าไม่ได้แล้วนะ ถอดใจซะเถอะ1 2 3 4 5พอละแค่นี้แหละครับ ว่าไม่ได้ มาอัปเกรดปืนแดงมันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวสุ่มบัตรเลยแล้วกันอยู่ไหนวะ บัตร มันมี2แบบเราจะเอาแบบไหนดี นี่เพิ่งยังเวล1อยู่เลย แบบนี้หรือแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน ผมว่าไปซื้อหน้าข้างหน้า10ที่เป็นกล่อง10กล่อง ลองดูดีกว่านะครับ ถอดใจแล้วนาโอมิจริงๆก็ไม่ได้ผมว่าตัวธรรมดาสวยกว่าอีกนะอันนี้แค่ลองเปิดดูเฉยๆนะ10 บัตรนะ10กล่องไปเลยไปโลด เกลือไหม ได้เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวเราไปลองดู ค่อยมารับแล้วกัน ลองดูบาลีแล้วก่อนนะครับ เท่าไหร่เนี่ย250เฮ้ยได้อยู่นะ เอาใหม่เอาอีกเอาอีก10กล่องไปโลด โอเค เกลือชิบหายรอบนี้10มารัวๆเปิดดีครับ อู้ โอเคมี50มาด้วย โอเคก็ไปลอง อัปเกรดดูนะ ค่อยๆอัพไปอันนี้เรื่อยๆไม่ซีเรียสนะ500ยังไม่พอเหรอ ผมต้องการถึงแค่เวล4ลองตรงนี้แล้วกันลองดูมัน ต่างกันไหม เกลือชิบหาย ไม่ถึง ต้องการของแต่งแล้วเนี่ยขาดเท่าไหร่เนี่ย ขาดตั้ง100กว่านะ เดี๋ยวลองสุ่มแบบ นิดหน่อย ว่า CP ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะครับ เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่10เองเหรอ บ้าไปแล้ว เกลือเนี่ยเลยอันนี้ก็10อีกเช็คเฮ้ย20ไม่พอไม่พอจริงCP จะหมดแล้ว อีกสักครั้งอีกสักครั้ง เนี่ยมัน รู้สึกขัดนะ มันอีกนิดเดียวมันจะถึงก็ไม่ถึงเนี่ย ผมว่าผมต้องไปเติมอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวขอไปเติมก่อนนะฮะสักครู่นะครับ ต่อ เติมเรียบร้อยเติมเรียบร้อย จะเกลืออีกหรือเปล่า เกลือชิบหายเฮ้ย ถึงเรื่องไหนเนี่ย โอ้ตันนี่1,900เลยเหรอ นี่เติมมา 7,000 กว่า CP แล้วนะ อ่ะเอาไปครับวิว4ผมว่าเวอร์ชัน2ของปืนนี้เนี่ยเท่สุดเลยนะเนี่ยลายเท่ตอนนี้ผมว่ามันน้ำแข็งอะมันมองไม่ค่อยเห็น ปืนเท่าไหร่มีแต่แบบเศษเสี้ยวของน้ำแข็ง ว่าเนี่ยสวยสุดละ เวอร์ชัน1ก็ยังไม่เท่าไหร่ผมว่าเวอร์ชัน2เนี่ย สวยสุดละ เราไปดูของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วมันจะ เปลี่ยนอ๋อถ้าใส่ กระสุนไฟมันจะเพิ่ม กระสุนไฟใช่ไหมเนี่ย อย่างนี้เหรอ อ๋อคือถ้าไม่ใส่ก็ไม่เปลี่ยนให้ใช่ไหม เท่เท่เท่ ใช้ได้เลย ถ้าเปลี่ยนแม็กมันก็จะ ตามนี้ ไม่แสดงครับไม่แสดง skin แสดง skin นะอ๋อประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ผมก็ใช้แต่แม็กระเบิดนะพูดถึงเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ขึ้น skin ให้ดีแบบนี้ อ่ะก็จะประมาณนี้แหละกับการอัพRytec AMR หรือว่า Barrett นั่นแหละอันเดียวกัน ส่วนมากคนก็รู้จักในชื่อ Barrett เนาะ สรุปก็คือ เติมไปประมาณ6,000 7,000 สิ 7,000 CP แต่ว่า สุ่มตัว นาโอมิไป ก็ไม่เยอะนะ ประมาณ1,000มั้ง เหลือก็มาลง อัพ บาเลตนี่ สรุปประมาณว่า 6,000 นี้ไม่พอนะ ได้แค่ครึ่งหนึ่ง ก็จะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่อยากจะอัพได้มาแล้วอยากจะอัพว่ามันจะใช้ CP ประมาณเท่าไหร่ ผมว่าต้องใช้อีกเท่าตัวถึงจะเวลตันนะ ตอนที่เปิดกล่องมาผมก็ไม่ทันช่วงที่มันแจกบัตรอัพนะ เปิดช่วงท้ายๆเลยก็เลยไม่ได้นะ น่า จะเปิดก่อนช่วงนั้นถึงจะได้บัตรแดงมาอัพอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบ อยากจะอัพ ที่ได้มาแล้วอยากจะอัพก็ดูพอเป็นแนวทางนะว่ามันใช้ CP สักเท่าไหร่กันนะครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ